แสงแดดนอนยามเช้าเธอพาทุ่งหญ้าเขียวขจี
ชมภาพบรรยากาศการแข่งขันแสนสนุกของน้องหมา Border Collie จากบ้าน DOGS WONDERLAND HOUSE น้องหมาแต่ละตัวโชว์ความสามารถและทักษะกันแบบไม่มีใครยอมใคร บอกเลยว่างานนี้น้องหมาทุกตัวคุณภาพคับแก้ว ใครที่กำลังมองหาน้องหมาสายพันธุ์นี้อยู่ ลองดูวิดีโอนี้เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้เลยค่ะ
อิสระสีเหนือทุ่งหญ้าสีเขียว และเราไปตามทางผ่านเขาลำธารสองขาฉัน สี่ขาเธอก้าวไปพร้อมเพรียงสัมผัสถึงสายใยแห่งมิตรภาพความไว้วางใจที่สื่อถึงกัน ก้าวไปด้วยกันสู่โลกกว้างไกล ไร้ขอบเขตไม่กฎเกณฑ์ใดๆมีเพียงเราและสายลมอิสระสีเหนือทุ่งหญ้าสีเขียว เหนื่อยล้าบ้างไหมเพื่อนยากของฉันแต่รอยยิ้มของเธอคือพลังให้ฉันก้าวต่อโลกใบนี้ช่างสวยงามเมื่อมีเธอเคียงข้าง Border Collie เพื่อนแท้ตลอดไป ก้าวไปด้วยกันสู่โลกกว้างไกล